สวัสดีทุกคนนะครับ เกมนี้ก็ Twisted Fate แจกเงินนะครับ Augment แรกของเรานะครับ ก็ได้เจอกับ Subscription Service นะครับ ก็คือเลือก สี่ บาทเลยนะครับ แล้วเราดันได้เป็นซายากับ Aphelios ตั้งแต่ต้นเกมนะครับผม ตอนแรกอะผมก็จะมองไปแบบ Boom Bot Exotech อะไรอย่างงี้นะครับ แต่แบบดูไปดูมาเออว่ะ ตัวหลักของ Marksman นะครับ ก็มันก็ครบแล้ว ก็เลยเออ งั้นเราเล่นเป็นอันนี้ดีกว่า Vanguard Marksman นะครับ
You shine brightly.
อันนี้เราก็อยู่ห้อง Twisted Fate ด้วยนะคนที่มันจะแจกตังค์เยอะๆนะ ทุกคนแม่งได้ สี่ บาท สามดาวใช่ไหมเลือกเป็นธนูนะครับ ทำกุนซูก่อนเลย แต่เอาจริงว่าทุกคนผมแม่ง คือถ้าไม่เจอไอ้ augment อันนี้นะครับ ก็ผมแบบเล่นไม่ไหวว่ะ ไอ้ Vanguard Marksman เนี่ย คือแม่งไม่ใช่แนวจริงๆพูดตรงๆว่าแม่งไม่ค่อยเก่งว่ะ ไอ้คอมเนี่ย
Call me cute again.
เดี๋ยวเราเจออาวานนะครับ เจอเร็วนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเราจะได้ปั๊มต้นไม้นะครับ ของ Golden Ox
Let's start the show.
จะต้องหาของให้ตัวแท้งมาก่อนนะครับ
They shall not ignore us
สู้ไม่ไหววะ
easily.
หาของแท้งได้เป็นดาบได้เป็นธนูนะ โอเคแล้วเรา
I must not fall.
ลีโอนาโผล่มานะครับ ถ้าผมเอาไซรัสใส่เข้าไปนะครับ จะได้เป็นเนม่าสควอต
My sigil be upon you.
เมนที่สองนะครับ เริ่มเป็นเรเดียนนะครับ โอเคเราได้คาเคนพอดีเลย ผมเลยเอาเรเดียนใส่ให้คาเคนไปเลยนะครับ เป็นไอเทมแสง ก็ใช้เงินดันต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ
I will protect you.
เดี๋ยวตอนแรกผมจะเอาเป็นคี แต่ไม่ได้ก็เอาเป็นสายยาก็ได้นะครับ เห็นมีดาบอยู่ไงก็เลยเอออยากทำของให้มันแบบเป็นชิ้นๆไปนะครับ
I must not fall.
Well, that was satisfying.
โอเคครับ แล้วเลียวน่าเราก็สองดาวเป็นที่เรียบร้อย Augment นี่มันดีจริงๆเลยนะทุกคน กับไอ้ Vanguard Marksman เนี่ย
Watch this.
กับเฟริออสเราสองดาว ชิวๆเลยนะครับ สี่ขีดหนึ่ง
Support for the cause. You shall rest when we are dead.
เป็นที่สามนะครับ อ่า Marksman ผมเลือกเป็น Calculated Enchantment นะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ damage ตัว damage ของเรานะครับ ผมคิดว่าเพิ่มดีกว่า จากที่เล่นๆมานะทุกคนแม่งหลอนหมดแล้วเนี่ย ไม่เคยเล่นแล้วรอดเลยอะ
So much more to see.
เอาเป็นผ้าคลุมนะครับ ก็ได้สายาสองดาว
I'm about to ruin your day.
พอออกมาได้ธนูนะครับ ตอนแรกได้เป็นหมัดคลิ ก็ทำเป็น Giant Slayer ใส่ไปเลยนะครับ พอแพ้มาสองตาติดแล้ว ต้องเริ่มสแลมไอเทมละแล้วก็แพ้เป็นตาที่สาม ตอนนี้ทรงเริ่มไม่ค่อยดีแล้วทุกคน ดูดีขนาดได้ตัวเร็วได้ตัวครบขนาดนี้นะ สภาพยังสู้ไม่ค่อยได้เลยอะ
Call me cute again.
เอตัวออกรัวๆเลยนะครับ น่าจะไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ นี่เราก็ดันต้นไม้เลยนะครับ แล้วก็ผมจะอัพขึ้นเวลเก้าด้วยทำเป็น Last Whisper นะครับ
That really hurt.
ผมก็ขึ้นเวลเก้าแล้วก็รีโลหานะครับ หาตัวทั้งหมดของ เรา
I must not fall. Jinx? Stands for Jinx. Durr.
ซาย่าอีกสองตัว
Aw, yeah, come on.
นี่ไม่สนแล้วนะครับต้นมงต้นไม้ จังหวะนี้
Aw, yeah, come on.
ผมเลือกเป็น เลดบัฟนะครับ เรายังไม่มีตัดเลือดเลย
This is field research.
นี่ก็ไม่รู้จะขายตัวไหนเลยนะครับเลย ขาย
Aw, yeah, come on.
ออโรราทิ้งไว้ก่อนครับใช้ตัวเดียวก่อน ให้พอมีใช้ก่อนนะครับเราต้องรีบดันเอาสามดาวแล้วนะครับเพราะว่าตอนเล่นอยู่คนแม่งแวะกันมาติ๊กรัวๆเนี่ยดูมันมันดองอเฟริออสผมไปแล้วสองตัว แต่ไม่เป็นไรนะครับเรามีซาย่ากับเลโอน่าอยู่อีกนะครับที่กำลังจะสามดาวได้
I'm about to ruin your day.
เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ซื้อออโรรานะครับ โอเคเลียวหน้าเราก็สามดาวเรียบร้อย ตัวที่สองนะครับ แถมยังแจกตังมาขนาดนี้อีก
Our deeds shape the future. I will tear the world asunder.
Live fast, die young.
No power in this world can stop me.
มิสฟอร์จูนสามดาวแล้วนะครับบ้านนี้ โอ้โห ตามด้วยเนโกะสามดาวนะครับ วันนี้เขาก็จะเซตสามดาวทุกคน นั่นแล้วเขาก็เซตสามดาวแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราภาษีดีสุดทุกคนเรามีหลายตัว ต้องรีทำต้นไม้นะครับโอเคแล้วเราก็ได้อัฟเฟริออสสามดาวพอดี ไงครับเนโกะสามดาว โอ้แบนเขาก็จะสามดาวนะ เรียบร้อย
Knowledge is power. Try reading a book.
เปลี่ยนของนิดหน่อยนะครับ เอาให้เป็นของแบบแน่นๆเลย เอาชัวร์นะครับ นี่มิสฟอร์จูนสามดาว
We shall rest when we are dead.
ผมเลือกเป็น Ionic Spark แล้วกันนะครับ โอ้ยเซตแม่ง โคตรเอาเรื่องอะ คือตอนแรกอะผมคิดว่าผมจะชนะชิวๆแล้วนะเว้ยทุกคน โดนเซตไซเฟอร์นะทุกคนอย่างแรงอะ
Such a busy world.
ตอนแรกผมเห็นเซตมันออกซ้ายขวาใช่ไหมผมเลยเอาไว้ตรงกลางเว้ย ทีนี้แม่งเข้ากลางเลยตายยากกูหายก่อนเลยตัวแรก เรียบร้อยนะครับ
Will protect you.
คือตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดแล้ว อยู่ๆเซตมันเหมือนกระตุกอะ ขนาดเราสี่บาทสามดาวนะต้องสามตัว เกือบไม่รอดนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับนี่ก็เอามาให้ดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวมีบ้านเนโกะ มิสฟอร์จูนนะครับแล้วก็เซต เกมแม่งแจกตังค์เยอะจัด